วันที่ 6 กันยายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายชัยพงษ์ สุขยากร ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 4 มอบหมายให้นายอภิชาต ขำคง นายช่างชลประทานชำนาญงาน ว่าที่ร้อยตรีวรัญญู หน่อทอง นายช่างชลประทานปฏิบัติงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ร่วมกับหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 โครงการชลประทานกำแพงเพชร ตรวจสอบแนวระบบท่อและอาคารประกอบโครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหลระยะที่ 2 เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนส่งมอบให้กับโครงการชลประทานกำแพงเพชร โครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหลระยะที่ 2 ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ความยาว 14.43 กิโลเมตร ก่อสร้างแล้วเสร็จปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2564 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะมีพื้นที่รับประโยชน์ 1,356 ไร่ สามารถใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหล เป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภค บริโภคแก่ราษฎรและสัตว์เลี้ยงในพื้นที่โครงการและบริเวณใกล้เคียง